อาจารย์สมศักดิ์นะคะได้อัปเดตเอาไว้บอกว่า อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ อาจารย์สมศักดิ์ได้โพสต์บอกว่า เมื่อวานนี้เนี่ยเขียนเอาไว้ว่าทักษิณไม่ได้นอนคุกจริงๆหรอกจะป่วยสารพัดอย่าง แล้วก็อพยพไปอยู่โรงพยาบาลคุก หลังจากนั้นก็จะไปโรงพยาบาลนอกคุก แล้วก็รอพระราชทานอภัยโทษ ตอนนี้รู้สึกจะไปโรงพยาบาลนอกคุกแล้ว ป่วยการไปเปรียบเทียบกับอากง เอาแค่นักโทษธรรมดาก็ได้ เอาแค่เพื่อไทยที่โดนคดีข้าวก็ได้ ทักษิณเนี่ยไม่ควรจะติดคุก ใช่ แต่การมาเข้าคุกแล้วเล่นละครแบบนี้มันเสียระบบ เออ อันนี้มีถามจริงนะ คุณบุญทรงก็จะรู้สึกยังไงอ่ะ คุณบุญทรงที่ปัจจุบันนี้ติดคุกมากี่ปีแล้ว นะคะ แล้วก็อ่าอย่างวัฒนาเมืองสุขอะไรแบบเนี้ย เนี่ยคือพวกเนี้ย ตอนนี้เขาคงมีคำถามในใจแบบเป็นเป็นหมื่นเป็นล้านคำอ่ะ นี่บอกแล้วว่าเราไม่ได้อคตินะ แต่เราเอาเรื่องจริงมาพูดก็คือเราถามนิดนึงว่ามันมันยุติธรรมตรงไหนอ่ะ ในเมื่อคุณคุณเป็นเพื่อไทยการละครแบบเนี้ย อย่าบอกว่ามันจะมารับโทษเลยมันไม่ใช่การรับโทษ นะมันเป็นการแสดงละครให้ประชาชนดู แต่ว่าสิ่งที่น่าเจ็บปวดก็คืออย่างบุญทรงอย่างเงี้ย ที่ตอนนั้นเขาติดคุก ถูกจับติดคุกแต่ยิ่งลักษณ์นั้นหนีออกไปได้ อืม แล้วก็เนี่ยคนเสื้อแดงที่ล้มล้มล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมากคนลี้ภัย นะตัวพ่อทั้งหลายแหละที่ทุกวันนี้ก็ยังนั่งหัวโดอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็คงคิดไงว่า อ่ะแล้วกูมาทำอะไร หลายๆคนเลยนะได้ให้สัมภาษณ์เลยบอกว่าเออเนี่ยตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับบ้านแล้วก็ได้ เพราะว่าแม้กระทั่งทักษิณเนี่ยที่เป็นอดีตนายกเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังหนีลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศเลย แต่คุณดูนะ มาจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ทักษิณได้กลับบ้านแล้ว ทักษิณหักหลังคนอื่นแล้ว ทักษิณเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าเอาตัวรอดคนเดียวแล้ว อืม แล้วก็บอกว่า เนี่ยแหละ อันนี้ อันนี้เป็นความคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์นะคะ แล้วก็ คุณ อ่า ประวิทย์นะคะ ข่าวสดภาคภาษาอังกฤษเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นเนาะ บอกว่าตกลงแล้วเนี่ย ทักษิณติดคุกนานประมาณ สิบสอง ชั่วโมง หลังจากเช็คอินที่โรงพยาบาลตำรวจ ในเวลาประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบ นาที พักที่ห้อง Royal Suite นะคะ หรือว่า Royal Suite นะ แล้วแต่คนจะเรียก บอกว่า เอ่อ ห้อง Royal Suite Suite จริงๆ ยุติธรรมนะคะ ไทยคุก แปด ปีช่างรวดเร็วเหนือแสง คือติดคุก แปด ปีภายในระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมง นะคะ แล้วก็ อ่า บอกว่าน่าจะเป็นโรคอาการกำเริบนะคะ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ คุณประวิตรนะคะก็มาสำทับในช่วงท้ายนะบอกว่าภาษาอังกฤษ สวีทไม่ใช่สูตรคือเอาง่ายๆจะบอกให้ว่าทำไมมันมีทั้งสวีททั้งสูตรก็คือผู้บรรดาแหล่งข่าวของทางประเทศไทยปกติเนี่ยแหละ เขาก็จะมีบางสำนักข่าวเขาใช้คำว่าสูตรอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ปนเปทั้งสูตรทั้งสวีท ก็ถือว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจเนอะเพราะว่าแหล่งข่าวไม่น้อยเลยนะที่มีไปอ่านมาเนี่ยก็จะใช้คำว่า Royal Suite อะไรอย่างเงี้ยแหละอืมก็แล้วแต่ ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น บางคนเขาก็แซวนะคะบอกว่าทักษิณเขามีความเป็นคนนะครับอย่าไปว่า ทักษิณเนี่ยเขามีความเป็นคนพิเศษอ่าเห็นไหมแค่นี้ก็ชัดเจนละ เป็นคนพิเศษ อืม ก็ตอนนี้นะคะดูดูกันแล้วกัน ว่า หลังจากนี้เนี่ยข่าวคราวของทักษิณจะออกมาเป็นยังไง ทักษิณเนี่ยจะกลับมายืนในลักษณะแบบเดิมได้ไหมเพราะว่าเราก็ได้พูดไปแล้วเนะว่ามันเหมือนเป็นช่วงสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยจริงๆเขาเขาจะเซ้งกิจการหรือว่าเขาจะลาออกจากการเป็นนักการเมืองเปล่าเขาเลยไม่แคร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เราก็ว่ามันก็แปลกดี ทีนี้เราย้อนกลับไปดูความคิดเห็น ของทางอาจารย์สมศักดิ์นิดนึง อาจารย์สมศักดิ์พูดเอาไว้นะคะบอกว่าก็เป็นไปตามดีลที่ตกลงกันเอาไว้ก็คือทักษิณจะป่วยเป็นสารพัดโรคถูกต้องมีก็มองไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว บอกขั้นตอนต่อไปก็คือดูแลเป็นพิเศษไปโรงพยาบาล แล้วก็อภัยโทษนะคะเห็นแก่มนุษยธรรมหายดีโดยฉับพลันพาหลานไปเที่ยว <laughs> อันนี้มีต่อให้เสร็จสรรพเลยนะอืม แล้วก็ คุณสมศักดิ์นะได้โพสต์ว่า พระเคร้อยล้านนะคะก็ใช้เดี่ยวโผล่ต้านแมว เจ้าหน้าที่เข้ารับ เขาเรียกอะไรอ่ะเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุ หวั่นว่าจะมีการปะทะของคนเสื้อแดงด้วยนะเห็นไหมว่าคนอย่างเงี้ยทางการก็ยังปล่อยให้ออกมา วุ่นวายกันไปหมดเลย อืมแล้วก็อาจารย์สมศักดิ์ก็บอกว่าเป็นไปตามคาดนะมีการยกฟ้อง ของสุเทพเทือกสุบรรณหลุดหมดเลยนะตอนนี้ก็ไปร่วมมือกับทักษิณเล่นงานศัตรูของราชบัลลังก์ก็ได้นะก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมามาคอยดูนะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณอาจจะเข้าอยู่กับทักษิณก็ได้นะ คือบันเทิงมากเลยตอนนี้ แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์ได้บอกว่า รู้ไหมว่าทำไม ถึงต้องรอจนกระทั่งถึงตอนนี้ทักษิณถึงจะได้กลับมา อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าก็ต้องรอให้มั่นใจกว่าจะกำจัดก้าวไกลออกจากรัฐบาลได้แล้วยังไงล่ะ นี่ก็คือข้อแลกเปลี่ยนอย่างแรกของทักษิณกับวชิราลงกรณ์นานี้เห็นด้วยเพราะว่าเราก็ได้พูดไปแล้วว่าเออเขาต้องกำจัดพิธากับก้าวไกลออกไป อืม นะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์บอกว่ามีการแถลงประหลาดนะคะของพรรคร่วมรัฐบาล ปัจจุบันนี้แหละบอกว่าแถลงประหลาด ต้องประกาศเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าจะไม่แก้รัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยแหละ จะไม่แตะนะคะแล้วก็จะไม่มีพรรคก้าวไกลด้วย บอกว่าเป็นแถลงการที่แปลกประหลาดมาก คุณบอกประชาชนหรือเปล่า หรือว่าคุณจงใจที่จะบอกกษัตริย์วชิราลงกรณ์มากกว่า เราไปดูคำคำแถลงการนิดนึงนะคะบอกว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองรวม สิบเอ็ด พรรคจำนวน สามร้อยสิบสี่ เสียง ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และไม่มีพรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล ทั้งนี้เนี่ยได้มติร่วมกันเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน เป็นแคนดิเดตเพื่อได้รับความเห็นชอบ เป็นนายกรัฐมนตรี คุณรู้ไหมคะว่าทำไมเขาต้องขึ้นหัวข้อในแถลงการแบบนี้เลยอ่ะ เออ มันแปลกมากเลยนะ เออ ถึงขนาดที่ว่ามีการขึ้นป้ายอย่างนี้ เอ้ย ขึ้น ขึ้นประโยคนี้เลยนะ เป็นประโยคแรกเลยนะ ว่าโดยจะไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และจะไม่มีพรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล ก็เห็นไหมคะว่าชัดเจนเลยว่าเป็นการบ่งบอกว่าเขาได้กำจัดพิธา ได้กำจัดพรรคก้าวไกลออกไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ฉลุยผ่านไปได้เลย ก็มีข่าวนะคะว่าเออมีการแบบแจกกล้วยกันสะบัดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละ ได้รับไฟเขียวมาแล้ว พวกบรรดาสสสวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็มีการทุ่มโหวตให้กับเศรษฐาได้เข้ามาฉลุยขนาดนี้ ต่อจากนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าสรุปแล้วจะเป็นการชุดขาวเก้อหรือเปล่า แล้วก็ อืม นะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คืออาจารย์สมศักดิ์บอกว่าเพื่อแลกกับการปราบพวกล้มเจ้ารุ่นใหม่ พวกล้มเจ้ารุ่นใหม่เนี่ยถือว่าเป็นอันตรายยิ่งกว่าทักษิณ อันนี้แน่นอนนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาไม่กีดกันทางพิธาเขาไม่กีดกันพรรคก้าวไกลขนาดนี้หรอก ก็ตอนนี้เป็นเอกฉันท์แล้วเนะว่าทุกคนในประเทศก็คงจะมองเห็นแล้วนะคะว่าสิ่งที่เป็นอันตรายมากกว่าทักษิณ ผีทักษิณระบอบทักษิณนั่นก็คือพรรคส้ม ด้อมส้ม ความตาสว่างของคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละที่มันทำให้ระบอบกษัตริย์นั้นเกิดความสั่นคลอนรวมทั้งกองทัพด้วยนะ อืม สั่นคลอนเพราะฉะนั้นเขาเอาไว้ไม่ได้แน่นอน แล้วก็คุณเห็นไหมคะว่า ทักษิณเดินทางเข้ามาเนี่ยแล้วก็มีใบเบิกทางก็คือเข็มกลัดรัชกาลที่สิบ นะคะก็ชัดเจนเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคุณอ้นนะคะหรือว่าตัวของทักษิณนั่นก็ติดเข็มกลัดแบบนี้เหมือนกันเลย ชัดเจนเป็นใบอนุญาตชัดเจนเพราะฉะนั้นคุณคิดดูว่ามันจะไม่ฉลุยไม่ได้หรอก นะบอกว่าส่องเข็มติดหน้าอกนะคะของท่านอ้นแล้วก็ทักษิณเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยก็คือหนึ่งเข็มกลัดพระราชทานมวกรัชกาลที่สิบ พระชนมายุหกสิบพรรษา สองก็คือเข็มที่ระลึกพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ นะคะคุณคิดดูว่ามันจะไม่เป็นใบเบิกทางมันไม่ใช่นะคะชัดเจนมากจ้า อืม นะก็ลองดูกันแล้วกันแล้วก็มีภาพ ที่คุณสมศักดิ์ได้บอกนะคะบอกว่าวิษณุเครืองามหรือเปล่า ได้มีการสับเปลี่ยน รถนะคะเดินทางเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพหลังจากขบวนของทักษิณได้ถึงที่หมาย อย่างนี้ก็แสดงว่านะ เป็นคนวิเศษที่เข้าไปติดคุกจริงๆก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ คนสำคัญสำคัญนะคะเดินทางเข้าไป เยี่ยมเยียนนะคะเข้าไปถามสารทุกข์สุขดิบ ก็เป็นนักโทษ วี ไอ พี นั่นแหละนะคะก็ประมาณนี้ อาจารย์สมศักดิ์ก็บอกว่าเข้าไปคุยรายละเอียดตามที่ดีลกันเอาไว้น่ะ คนพิเศษก็อย่างนี้แหละติดคุกก็ยังมีคนสำคัญตบเท้าเข้ามาเยี่ยมอยู่เรื่อย ก็ชัดมากนะคะเออจะมาพูดว่าตัวเองไม่ได้เป็น วี ไอ พี ไม่ได้หรอกแม้ตอนเข้ามานี่คือค่อนข้างปากดีนะ ปากดีว่าตัวเองเนี่ยจะเข้ามารับโทษตามตามปกติเลยตามกฎหมายไทย เนี่ยคือคิดว่าประชาชนรับประทานยากตลกดี อืม แล้วก็อาจารย์ สมศักดิ์บอกว่าจะเอาอะไรกับคำพูดของทักษิณถูกต้องค่ะบอกครั้งนี้จะถือว่าได้ว่าเป็นการแสดงออกอีกครั้งหนึ่งถึงการเชื่อไม่ได้ของทักษิณทั้งทักษิณเอ่ยอุ้งอิงเอ่ยเศรษฐาเอ่ยชลน่านเอ่ยอ้วนภูมิธรรม จนกระทั่งถึงบรรดานางแบกแล้วก็นายแบกทั้งหลาย บอกว่ามีความน่าละอายอย่างยิ่งเสียดายที่คนพวกนี้เนี่ยคำว่าละอายเนี่ยคงจะไม่มีแล้วอันนี้มีเห็นด้วยเราถึงได้พูดไงเห็นไหมคะว่าอุ้งอิงเอ่ยเศรษฐาเอ่ยอ้วนภูมิธรรมชลน่านคือตอนเนี้ย แม้กระทั่งทักษิณเองก็แสดงความตลบตะแลงออกมาอย่างชัดเจนอะ มันเหมือนกับว่าเขาไม่เห็นหัวไม่เห็น ไม่เห็นประชาชนว่านั่งฟังเขาอยู่นะ แต่เขานึกว่าเขาจะพูดอะไรก็ได้เหมือนแบบคล้ายๆว่า เอาชัวร์ให้คนอื่นอะ พูดแต่ตัวเองนี่คือพูดแต่เรื่องดีๆ เหมือนที่ที่ก่อนที่จะเขาจะเข้ามาเขาก็พูดใช่ไหมว่า เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะมายอมรับโทษทันแบบแมนมากอะ่ะ คือจะยอมรับโทษตามกฎหมายไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณดูแล้วกันว่ามันมันไม่ใช่เลย ทุกคนไม่ได้มีความละอายต่อการตบัดสัตว์หรือว่าพูดกลับไปกลับมา พูดอะไรก็ได้อะแล้วอาจารย์สมศักดิ์ก็เอาโขดคำพูดของทักษิณมาที่ว่าคุณจะบอกว่าให้พรรคการเมืองเนี่ยไปรวมกับพรรคที่โดนปฏิวัติ ให้ไปรวมกับพรรคที่ปฏิวัติตนเองมา มันไม่แน่ใจใครจะทำอย่างนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ทางทักษิณนะคะได้โพสต์ไม่ใช่โพสต์สิพูดเอาไว้ในรายการ Care Talk นะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เห็นไหมคะ คุณดูแล้วกันว่านี่คือระดับตัวพ่อเลยนะที่ที่ที่ทอแลอะน่าเกลียดมาก คือขนาดขนาดที่ว่าตัวเองโดนเขาปฏิวัติมานะ ถูกไหม แต่คุณก็ยังกลับเข้าไปเฉลียกันอย่างน่าชื่นตาบาน ก็เนี่ยแหละถึงได้บอกคุณไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมคนถึงได้เทกระจาดทักษิณกันเยอะ อย่าอย่ามาคิดว่ามันเป็นอุปทานหรือว่า หรือว่าเป็นการปั่นกระแสมันไม่ใช่ เนี่ยแหละคือถ้าเกิดว่าคุณไม่หูหนวกตาบอดคุณคงจะมองเห็นอย่างแท้จริง นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น